จำหมดจะจุงครับเป็นตาอาจารย์สืบส่งโพบคอมูลมาโพบไายข้อมูลมาว่าต้องมาลองหลาบล้านนี่ดอหนอกชื่อว่าล้านหลาบลุงปรีห่าป้ายอัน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 ป้ายชื่อบ่ายู่บ้านนอนขอนตากไม่หรอกผมก็เลยต้องโตยยห้อยอาจารย์สืบมา จะจวนลุงตีมาแล้วล่ะลุงตี่นไปติดงานกระถินก็เลยพาคนเฒ่ามากินลาบลุงตีที่จริงต้องนึ่ลุงตีนำต่างเพราะว่าจือลุงตีหรอกแต่บอกู่เจ้าของลาบนี่จะโว้เหมือนลุงตีโวก่ยังบอกล่าน,นี่บอกเคยมานะครับรก็เลย,ว,ยวันนี้นจะมาลองอ่าฮันป้าย,<อ>ายต่างหน้า,อ,า,าอืน่าจะมีป้ายฮัน ลาบลงตีนี่เออหันตานี่ยูเทิร์มนมาที่ประมาณสองร้อยเมตรไนเนี่ยลาบลงตีเปิดแต่แต่ก้าวงไปจนถึงสองทุ่มโท,ทรศัพท์ก็มีลาบสู้จุ้กอยนี่หรอ,อเดี๋ยวต้องจิ้มขอหรอ,อเรียวซ้าเอกอ่ะจุดหมายของคุณอยู่ทางซ้ายโอโทโอโอท เปิดครับต้องสื่อละอ,ลอ่ะ<อ>เปิดอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่โอ้ไม่ลดลายกันเฮ้ยลดลายการะปคบกันเนาะแชมเปญชา์จุ้มครับตอนนี้คือเมนูของเปิดนเนอมีลูก ลาบเนื้อลาบหมูลาบลาน้ำตกซับหวานซาซกดิบดูเพียจุเนื้อคอยเนื้อถึงในสะดุงน้ำม,มันหอยตลมแสบหมูเนื้อตามนี้นะครับทางฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันเดอร์วันนี้เดี๋ยวต้องขอบคุณอาจารย์สืบนักที่แนะนำมามเลยว่าแต่วันนี้ผมลองกินลูกครับเ้าหมูจ,จัดซุ่มหันหัน สืบวัลลูเด็ดนี่นะลงนองเลี่นนอกตีจอดรถอาจจะจากน้อยเนะครับตี่จอดรถวันนักแต่ก่อนถ้าไปมาก,ก่อนก็ได้จอดก่อนตามนี้นะครับทางเข้าเข้าซอยมาประมาณสักสาเมตรมานะครับจานแรกมากก็คือหลับวายดิบนี่แบ่งกับคนคถยคนจานนะครับอันนี้ของคนเขา้า น,นี่ของผมลาบดิบควายดิบเดี๋ยวรอเมนูอื่นต้องกินเอาป่อนนะาัุนี้เมนูโปรดของของยายอ้นนะครับกุ้งชุบแป้งทอดอาจารย์ซื้อแบบกรอบเลยนะแล้วมีน้ำจิ้มมันซอยนี่แล้วก็อันนี้คืออันนี้ซาสซาสูอันนี้แป้งน,นมยางแป้งน,นมยางแล้วนี่คือน้ำจิ้มของมัน แล้วนี่คืออย่างลู่พี่อสุมาถ้น้องเหมยสั้งพิชผมเคยได้ลู่แต่ลูกเฉยๆแต่ว่าปรากฏน้องเหมยสร้างเป็นลูเพี่ยมาเอจํำเป็นนะจํำเป็นต้องกินนะอันนี้เราอันนี้ต้มยำไส้ฝาต้มยำไส้สานอ๋อจะหมยเจะจุนขออยากกินก่อนนะเอออันนี้เมนูของน้องเหมยสังมาจะคือตำบาโอ แฟนคลับจะเป็นไม้ยิงในหั่นตามโอแล้วใครจะต้องตายดูยนี่นเนาะเห็นน้ำลายไหลแล้วเนาะแต่แน่นๆตอนนี้ขอดจดลาบก่อนเนาะลองกินลาบก่อนว่าจะเป็นจะได้บังคลับ,บน,นี่มันต้องโอ,อ,อ่งขันลงจะอีเนาะสักสามห้ากัมในบนแล้วครับนี่ <laughs> อันนี้จานหกสิบบาทถ้าขายเกินมักลาบต้องสั่งสักสองจานครับ สกห้ากัมนี่ก็จะหมดอรตบระยะโจดกันนด้จหมดจะจินลองกินกับมาระยะโจดกรกัมที่สองก็น่ใจหมดจะจิ้มสารที่เขาสั่งนะครับ,<ม>บเขาบอกประเภทนักก็ว่าะว่เขากินให้พอดีเด็ดๆครับเด็ดเเครื่องถึงส่วนนั่นนี่ขอจิม ลูกพี่สั่งพิษมาก็เลยต้องกินลูกพี่ครับลูกพี่เนาะขออยากจดคันเนอร์จะมีแตจกินลูกพีอมขมดีฮะขมระเบียบผู้ใจกคนเท่ารางคำลูกพ่อจงครับตอนนี้ขออยากกินรงยำเสตานกัน เพราะว่าน่าจะลำอยู่ครับอืมเขาถายเขาถายเขาถายให้ลำลุง่งแค่อันนี้อันนี้เมนูซาซาซุกเนอ่อยซาซุกซาซุมม่มอะไกันนี่ประหยัดจิ้มกันเนี่ย ดีเลยจมูกจะจุ่มเด็ดเลยแค่นี้ใอรอยากกินแป้งนมย่างก่อนแป้งนมย่างครับอืมออยนุ่มง,ง่ายเป็นแน่ๆ พยายามจิ้มอันนี้ก่อนอกุงง้งพยายามจิ้มกุ้งก่อนเนอะมากุ้งมาครับกุ้งทอดจำหนดจะชมจิ้ม,มกับกุ้งทอดมาเนอะตอนนี้เนี่ยพยายามโชว์มันอาจารย์ซื้อบอกว่ามันมันกรอบพอดีนะต้องลองผม อดูดิเห็นกรุบกับกว่าคครับุณหมากิโลลำครับลำ้ำฮอบอันนี้อันนี้คือน้องหม่ตัวคุณคินเป็นไงบ้างหะเผ็ดเปล่เผ<อ>็ดเหน่นอโอเค พอเวลาจะมูจะจุ่มครับครบหมดหรือยังครบแล้วครับครบแน่นอนจับข้าวเดี๋ยวขอแยกกินข้าวก่อนเนอะจมูจะจุ่มเนอนี่อันนี้เมนูพิถ่ายก็คือกินส้มมกแต่าบนมีใส่ไข่ตรงบนนี่นะพอสีสันน่ากินนะครับจมูกกินส้มหมกเป็นมาสามอ่อแล้วกันจะเป็นเจไดเดี๋ยวขอแยกจิ้มก่อนเนอะจิ้มก่อนอีเม่ เด็ดเด็ดเด็ดสรุปแล้วน,นะครับวันนี้เมนูมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับจะมดมดจะหมูพอสกูร์สก,กรรมก่อนเนอะตอนนี้ขอเวลากินต่อไปอตีห้าหลาบลงตรีนี่นะครับเปินปลูกพักคนเดียวนะครับนี่ อันนี้เป็นผักกับลาบปลูกในโฟมเลยเก็บสดๆกินเตนี้จ,จะมุดชุมเขาถ่าเนาะดูต่างพักไฟนี่เพียบเลยครับนี่ดูต่างท่อโอ้โหพริกเม็ด ถ้าไผก็แบบกลัวแบบเพชรนี่นะมาเอาพริกตะนีได้เลยเนอะฟักใยนี่เพียบเลยครับนี่ดูต่างท่อโอ้พริกเม็ดเม็ดถ้าไผก็แบบกลัวแบบเพชรนี่นะมาเอาพริกตะนีได้เลยเนอะเด็ดก่อนเด็ดก่อนจมูกจมเอาละครัชบอชาวพาร์ติมูจจอมหลังจากติ่านไปประมาณสักเกินจังโมง สภาพก็เหินอันนี้คือจานของผมนี่อันนี้จานของอุ้ยสวนนี่น,นี่อันนี้ตำโอของน้องมวยอันนี้กุง้งกุ้งกุ้งทอดอันนี้ซาซูอันนี้ลาบหมูอันนี้จีนซงง่ว้ว <c oughs> เราตีนโซมกจื่อนี่ใครนี่พ่อก็เจ้าที่เห็นนะครับเมนูที่สั่งมาตะกี้เนี่ยก็อมองเอี้ยมาในเมืมอเนิ่นจำุตจุมร้านหลาบลุงตรีบ้านนอนขอมตาลอำเภอเมืริมจังหวัดเชียงใหม่ครับขอบคุณอาจารย์เสุตินแนะนําเดี๋ยววันหลังเฮือลุงตรีโวมามาชิมพอเนิ่นลงตรีโวเนิ่นอ,อ่าคอยมานะครับจมุตจุม